สวัสดีค่ะ พบกับคุณครูส้มอีกแล้วนะคะ เป็นคุณครูประจำชั้นอนุบาล 2/13 ค่ะ วันนี้เป็นวันที่ 5 แล้วนะคะ เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับมดทำได้อย่างไร และเด็กๆจะสามารถประดิษฐ์มดของหนูได้ค่ะ
ก่อนอื่นเรามาเคลื่อนไหวร่างกายกันก่อนนะคะ
วันนี้คุณครูจะให้เด็กๆเคลื่อนไหวตามจินตนาการนะคะ ถ้าคุณครูเคาะติดกัน2ครั้ง ให้เด็กๆหยุดกับที่พร้อมกับทำท่านั้นนะคะ เริ่มเลยค่ะ เอ๊ะ เด็กๆทำท่าอะไรกันบ้างนะ ต่อเลยค่ะ รอบนี้เด็กๆแปลงร่างเป็นอะไรกันคะ เก่งมากค่ะเด็กๆ เด็กๆเคยเห็นมดที่ไหนบ้างคะ เก่งมากค่ะ ที่บ้าน ต้นไม้ พื้นดิน ที่ขนมของเด็กๆใช่ไหมคะ แล้วมดมีลักษณะอย่างไรคะ เก่งมากค่ะ มดมีหัว มีตัว มีขา มีตา และมีหนวด และในวันนี้คุณครูก็มีคลิปวิดีโอการประดิษฐ์มดมาให้เด็กๆดูด้วยค่ะ ไปดูกันเลย
ทำมดจากช้อนไอติม เตรียมช้อนไอติม2อัน เอาส่วนปลายช้อนมาซ้อนกัน จากนั้นใช้ลวดกำมะหยี่เส้นใหญ่พันโดยรอบปลายช้อน นำลวดกำมะหยี่เส้นใหญ่1เส้น ตัดแบ่ง3ส่วน ทำขามด ใช้ปืนกาวติดขามดกับลำตัวตามรูป ติดขาเสร็จแล้ว พับขาลงให้สวยงามตามรูป ติดลูกตาให้สวยงาม เรียบร้อยแล้ว มดน้อยจากช้อนไอติม
คลิปวิดีโอที่เด็กๆได้ดูไปนั้นเกี่ยวกับอะไรคะ เก่งมากค่ะ เกี่ยวกับการประดิษฐ์มดด้วยช้อนพลาสติกนั่นเอง ในคลิปวิดีโอมีวัสดุอุปกรณ์อะไรบ้างคะ เก่งมากค่ะ มีช้อนพลาสติก ลวดกำมะหยี่ กาว มดในคลิปวิดีโอทำได้อย่างไรคะ เก่งมากๆเลย ทำได้โดยการมัดช้อนรวมกัน โดยใช้ ลวดกำมะหยี่ จากนั้นใช้ลวดกำมะหยี่ติดกาวเป็นขาของมด และก็ติดกาวที่ตาของมด เก่งมากๆเลยค่ะ เด็กๆสามารถใช้อะไรบ้างในการทำลวดลายของมดคะ เก่งมากๆเลยค่ะ เด็กๆสามารถใช้ลวดกำมะหยี่หรืออาจจะใช้ปากกาเคมีในการแต่งแต้มลวดลายให้กับมดของเด็กๆได้ และในวันนี้คุณครูก็มีมดประดิษฐ์มาให้เด็กๆดูอีกหนึ่งครั้งนะคะ ตัวที่หนึ่งนะคะ ตัวที่สองค่ะ และตัวสุดท้าย ตัวที่3ค่ะ จากตัวอย่างมดประดิษฐ์ที่คุณครูนำมาให้เด็กๆดู เด็กๆเห็นวัสดุอะไรบ้างคะ เก่งมากค่ะ ช้อนพลาสติก กระดาษสี แกนกระดาษทิชชู่ และลวดกำมะหยี่ เก่งมากๆเลย เด็กๆสามารถใช้อะไรบ้างในการทำลวดลายของมดคะ เก่งมากๆเลยค่ะ เด็กๆสามารถใช้ลวดกำมะหยี่หรืออาจจะใช้ปากกาเคมีในการแต่งแต้มลวดลายให้กับมดของเด็กๆได้
เดี๋ยวเรามาเล่นเกมจับคู่ภาพจำนวนมดกับตัวเลขไทยกันก่อนนะคะ เกมจับคู่ภาพจำนวนมดกับตัวเลขไทย โดยคุณครูจะมีภาพจำนวนมดกับตัวเลขไทย ให้เด็กๆได้เลือกจับคู่กัน เลขไทยจะมีเลข1ไทย เลข2ไทย เลข3ไทย เลข4ไทย และเลข5ไทย มาเริ่มที่ภาพแรกกันเลยค่ะ ภาพนี้มีมดทั้งหมดกี่ตัวคะ เดี๋ยวเด็กๆมาลองนับพร้อมคุณครูเลยค่ะ 1 2 3 มดมีทั้งหมด 3 ตัว เลข3ไทยอยู่ที่ดอกไม้สีอะไรคะ เก่งมากค่ะ อยู่ที่ดอกไม้สีม่วงนั่นเอง ภาพต่อไปมีมดจำนวนกี่ตัวคะ เด็กๆนับพร้อมๆคุณครูเลยนะ 1 2 3 4 5 มีมด 5 ตัว เลข 5 ไทยอยู่ที่ดอกไม้สีอะไรคะ เก่งมากค่ะ อยู่ที่ดอกไม้สีชมพูนั่นเอง ภาพต่อไปมีมดกี่ตัวคะ เด็กๆนับพร้อมคุณครูเลยนะคะ 1 มีมด 1 ตัว เอ๊ะ แล้วเลข1ไทยอยู่ที่ดอกไม้สีอะไรนะ เก่งมากค่ะเด็กๆ ดอกไม้สีแดงนั่นเอง ภาพต่อไปมีมดจำนวนกี่ตัวคะ เด็กๆนับพร้อมคุณครูเลยนะคะ 1 2 มีมดทั้งหมด2ตัว เอ๊ะ แล้วเลข2ไทยอยู่ที่ดอกไม้สีอะไรคะ เก่งมากค่ะเด็กๆ ดอกไม้สีเขียวนั่นเอง ภาพสุดท้าย มีมดจำนวนกี่ตัวคะ เด็กๆนับพร้อมคุณครูเลยนะคะ 1 2 3 4 มีมดทั้งหมด4ตัว เอ๊ะ แล้วเลข4ไทยอยู่ที่ดอกไม้สีอะไรคะ เก่งมากค่ะเด็กๆ ดอกไม้สีฟ้านั่นเอง
จากเมื่อวานที่เด็กๆได้ออกแบบมดของหนูไว้ เด็กๆยังจำได้ไหมคะว่าเด็กๆเลือกใช้วัสดุอุปกรณ์อะไรบ้าง ถ้าจำได้แล้วไปประดิษฐ์กันเลยค่ะ โดยให้เด็กๆประดิษฐ์ตามที่ออกแบบไว้เมื่อวานนี้นะคะ ถ้าประดิษฐ์เสร็จแล้วอย่าลืมส่งผลงานเข้ามายังไลน์กลุ่มห้องเรียนให้คุณครูและเพื่อนๆได้ชมผลงานของเด็กๆด้วยนะคะ สำหรับวันนี้เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับมดทำได้อย่างไร โดยเด็กๆสามารถประดิษฐ์มดของหนูตามที่ตนเองได้ออกแบบไว้ แล้วอย่าลืมส่งผลงานมาให้คุณครูได้ดูด้วยนะคะ สำหรับวันนี้หมดเวลาแล้ว แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย